ไปได้ไก่มาหนึ่งตัวเดี๋ยวจะทำแกงแล้วก็ทำไก่ย่างไปฝากน้องดีกว่า I just got this uh, chicken from Sprout, so I'm going to make some soup and some grilled chicken. อันนี้คือไก่ของเรานะคะ ล้างแล้วเดี๋ยวจะมาสับ เดี๋ยวจะมาหั่นเป็นชิ้น This is my chicken. I already get it out of the pack and I'm gonna cut it in pieces. It's gonna be raised in pieces. นี่คือผักที่เก็บมาจากสวนนะคะ จะเอามาใส่ ไม่ไม่ทำอะไรอ่อมไก่มั้ง These are the vegetables that I just got from my garden. I'm gonna put this in my chicken dish. I don't know I'm gonna cook yet, but I just got these vegetables, so likely it's gonna be soup with vegetable. อันนี้ผักที่จะใส่อ่อมไก่นะคะ ก็จะมีฟักทองยอดฟักทองนะคะ มีทั้งยอดทั้งดอกทั้งใบทั้งลูกมันเลยค่ะ มาทั้งครอบครัว มีผักชีลาวนิดหน่อยเก็บมาจากในสวนนะคะ ได้แค่นี้ แล้วก็มีผักชะอมนิดหน่อยผักขานะคะ แล้วก็มีต้นหอมใส่นิดหน่อยนะคะ So the vegetable I'm gonna add in my chicken soup is um pumpkin pumpkin flower and the pumpkin leaves. Um, I have dill and I have the um, climbing wattle. I think that's the name. I might be wrong, so apology if I said it wrong. I think it's called climbing wattle. ผักขาเนาะค่ะ And I have that green onion. These um, herbs. I have the lime leaves, red onion, lemongrass and uh, dry pepper. ส่วนนี้ที่ใส่ลงไปใน เขาเรียกว่าอะไรนะไอเครื่องแกงอะค่ะ ก็จะมีหอมแดง มีตะไคร้ มีใบมะนาว แล้วก็มีพริกแค่นั้นเอง And I have the chicken. อันนี้คือไก่ที่เราออกมาจากซี่โครงนะคะ ได้มาเท่านี้ก็เลยจะใส่ในอ่อม Fermented fish sauce, fish sauce, cayenne pepper, turmeric powder มีน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงพริกคาเยน แล้วก็มีผงขมิ้นชันนะคะ มีแค่นี้ล่ะค่ะ ไปไปทำกัน ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไป ไม่ต้องเยอะมาก ไม่รู้ว่า ถ้ามันต้องใช้มากขึ้นเราก็เติมเอา Water in my pan. I just use like one one glass of water. Lemon glass, red onion, lime leaves, and my chili. You see, I add the whole chili like this. I didn't crush or anything because I'm afraid it's gonna be too spicy. I'm gonna take some to the group home, so I don't want it to be too spicy, then um, she can't eat. But I'm gonna put it like this, so when I want some spicy, I'll just chew on the whole chili myself. ก็คือใส่ตั้งกระทะนะคะ ใส่ตั้งหม้อก็ได้กระทะก็ได้แล้วแต่จะเรียกใส่กระทะมันจะได้ดูง่ายหน่อยค่ะไอใส่ตะไคร้นะคะ ใบมะนาวหอมแดงแล้วก็พริก พริกเนี่ยคือที่ใส่ลงไปทั้งเม็ดไม่โขลกไม่อะไรเนี่ย เพราะว่าจะจะเอาแบ่งเอาแกงเนี่ยไปที่ไปให้ไปฝากน้องที่กรุ๊ปโฮมนะคะ ก็เลยกลัวมันจะเผ็ดเกิน ถ้าเกิดว่าไอ้นี่ก็ใส่ลงไปต้มอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเจสอยากจะทานที่แบบเผ็ดๆเจสก็บอกว่าเคี้ยวพริกเข้าไปเลยทั้งเม็ด เอาให้สลบกันไปคนเดียวไม่ต้องให้คนอื่นสลบด้วย ตอนนี้ก็คือจะรอให้มันเดือดนะคะ So I'm gonna wait for it to uh, start boiling. I mean the water to get hot a little. Actually, I lie. I forgot <laughs> that I have pumpkin. ลืมไปค่ะว่ามีฟักทอง Add pumpkin in there too because pumpkin is hard to cook. ฟักทองฟักทองสุกยากก็เลยใส่ลงไปก่อน โอเค ทีนี้เราก็มารอให้มันเดือดนะคะ Jeez, I forgot about pumpkin. I'm gonna have to let it boil for a little bit to make sure the uh, the ฟักทอง uh, the pumpkin is cooked. The ฟักทองว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะ อันลืมไปค่ะว่ามีบักอือนำก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะต้มให้มันต้มบักอือจักคาวก่อนจังจะเอาไก่ลงใส่เพราะว่าบักอือมันสุกยากเนาะโอเค ปิดฝารอก่อนนะคะ Let it uh, the pumpkin to be cooked a little. That's good. Smells so good.
บักอื้อนี่สุกยากอยู่เด้ เรื่องมากอยู่เด้บักอื้อเนี่ย ฟักทองเนี่ยเรื่องมาก Add a little bit more water. Now wait for it to boil again. หอมจุง Smells so good. Okay, it's boil again. Chicken. ใส่ไก่ลงไป จะมีคนถามว่าทำไมถึงไม่คั่วไม่ผัดไก่ก่อน เพราะว่าไก่อะสุกเร็วกว่าฟักทองมาก ก็เลยอยากจะให้ฟักทองมันสุกก่อน After I add the chicken, I don't stir it because I don't want the um the soup to have that chicken smell, you know. ใส่ไก่แล้วไม่คนนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันคาว รอให้มันเดือดปุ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 ดก่อน ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา I just add the fish sauce, fermented fish sauce. ใส่น้ำปลาร้า Turmeric powder ผงขมิ้นชัน Cayenne pepper พริกป่น cayenne กลิ่นปลาร้าล้ำมากขอบอก <laughs> The fermented fish sauce smell is awesome. ชิมก่อน เลิศมาก เยี่ยมไหม ใส่ผักนะคะ Now my vegetable. Turn the stove off. ลืมปิดเตาก่อนนะคะ ก็ใส่ผัก Turn my stove off. Add the vegetable. I forgot that I'm gonna add basil leaf too. ลืมไปใส่ผักอีตูน้ำ โอ้ยผักขาหอมมาเลย ปิดฝาไว้แป๊บนึงนะคะ ให้เขาเดือดแป๊บนึง Now close the lid, let it boil from the heat from the surface a little. เรียบร้อยแล้วนะคะ Smells so good. หอมมากเลย Okay, it's all done. เสร็จแล้วค่ะ
กระบวนการประชาธิปไตยแบบนั้นไม่ได้เป็นนิรันดร์แต่ว่าทุกเสียงเป็นส่วนใหญ่บอกว่าติดคุก
อันนี้เอาไปฝากน้องนะคะ